สวัสดีครับ วันนี้ช่างเด่นจัดให้อีกแล้วนะครับผม ฝาครอบวาล์ว toyota vios นะครับ ฝาครอบวาล์วรั่วจัดไปครับผม จัดไปเราก็จัดให้เลยโดยช่างเด่น นะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับช่างเด่นจัดให้นะครับ เปลี่ยนฝาครอบวาล์ว toyota vios เปลี่ยนง่าย นะครับเปลี่ยนง่ายมากบอกตรงๆ จัดไปนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ใช้ Vios อยู่ก็ จัดให้ได้นะครับผมมาที่อู่ช่างเด่นได้ ไม่ต้องกังวลใจ นะครับเปลี่ยนจบแน่นอน ซ่อมรั่วซ่อมซึมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเด่นจัดให้ด้วยนะครับผม เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์ว toyota vios